Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News โรมจี้กองทัพประกาศจุดยืน ปฏิบัติตาม กฎหมายป้องอุ้มหาย ซ้อมทรมาน ปกป้องสิทธิมนุษยชน ดีกว่าเสียเวลาไปรบกับลาซาด้า ยกเคส อีซอมูซอ เสียชีวิตในค่าย ย้ำสันติภาพชายแดนใต้จะเกิดขึ้นได้ กองทัพและความยุติธรรมเป็นกลไกสำคัญเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีศาลจังหวัดสงขลา อ่านคำพิพากษา วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 กรณีไต่สวนการตายของอับดุลเลาะห์ อีซอมูซอ โดยสรุปว่าตายเพราะสมองบวม ขาดออกซิเจน และหัวใจหยุดเต้น โดยไม่ทราบสาเหตุแต่ไม่รู้สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการที่นำไปสู่การตาย เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่ไปไม่ถึงจุดที่จะให้สรุปได้ว่าเป็นการถูกกระทำโดยเจ้าหน้าที่ โดยนายรังสิมันต์กล่าวว่าได้รับทราบข้อมูลจากทนายความผู้แทนของครอบครัวอีซอมูซอ เปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้มีหลักฐานในคดีออกมาเพียงเท่านี้ เนื่องจากเข้าไม่ถึงข้อมูลหลักฐานต่างๆ ฝ่ายเจ้าหน้าที่สามารถใช้อำนาจตามกฎหมายพิเศษ สามารถดำเนินการได้หลายอย่างเมื่อฝ่ายผู้เสียหายเสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต้องเป็นผู้พิสูจน์จนกว่าจะสิ้นสงสัย ทำให้เป็นภาระผู้เสียหายจึงแทบเข้าไม่ถึงหลักฐานต่างๆได้เลย แม้แต่ข้อมูลว่ามีใครบ้างเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็ยังไม่สามารถทราบได้ ในพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ฉบับที่ผ่านการปรับปรุงโดยคณะกรรมการวิสามัญของสภาผู้แทนที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนวาระ 3 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมามีการเพิ่มเติมกลไกต่างๆที่จะตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการซ้อมทรมาน ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นในค่ายทหาร แม้ว่ากฎหมายฉบับนี้เพิ่งจะผ่านสภา แต่ก็อยากให้กองทัพนำแนวปฏิบัติของกฎหมายมาใช้ทันที โดยใช้ย้อนหลังกับคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในค่ายของกองทัพด้วย เพื่อยืนยันว่าจากนี้ไปพวกท่านจะเป็นกองทัพที่ปกป้องและไม่ละเมิดประชาชนซะเอง โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวด้วยว่ายังมีข้อกำหนดอีกหลายประการตามพรบฉบับนี้ที่จะช่วยเพิ่มการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในหน่วยงานต่างๆที่ก่อนหน้านี้อาจเป็นที่ลึกลับอย่างหน่วยงานทหารให้มีความโปร่งใส ลดความเสี่ยงต่อการซ้อมทรมานหรือกระทำมิชอบอื่นๆได้ผมเห็นช่วงนี้กองทัพขยันออกมาประกาศจุดยืนทุกเหล่าทัพจึงอยากให้กองทัพช่วยประกาศจุดยืนอีกสักเรื่องว่าจะสนับสนุนและปฏิบัติตามพรบยุติการซ้อมทรมานและอุ้มหายฉบับนี้รวมถึงเปิดให้มีการแสวงหาข้อเท็จจริงกรณีอุ้มหายในอดีตที่ต้องสงสัยว่าเป็นฝีมือทหารซึ่งร่างพรบฉบับนี้เปิดให้ดำเนินการได้ด้วยทั้งนี้ไม่ถือเป็นการใช้กฎหมายย้อนหลังเนื่องจากไม่มีการพิจารณาคดีและพิพากษาโทษเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยและอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ผมเชื่อมั่นหากท่านทำจะส่งผลดีในหลายด้านไม่ว่าสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยหรือกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ และผมเชื่อจริงๆโดยบริสุทธิ์ใจว่าจุดยืนในเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยมากกว่าการประกาศแบนลาซาด้าอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการจัดการความขัดแย้งที่ชายแดนใต้นั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระบวนการยุติธรรมและบทบาทของกองทัพคือเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้สันติภาพเกิดขึ้นได้จริงในพื้นที่โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ